นี่วันนี้เป็นวันพิเศษ เราทั้งคู่ได้นั่งกินอะโวคาโดด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในรอบนานมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่ผมมาลงคลิปในรอบเดือนนะครับ หายไปนานมากๆเลย เอาจริงๆก็ไม่ได้หายไปเพราะอะไรหรอกครับ หายไปเพราะเรื่องเรียนนะ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากหายไปเกือบเดือน นี่ หน้าตาสดใส หวานแหววเหมือนเดิม อืม ก็อย่างที่เห็นนะครับ กินอะโวคาโดกับน้ำผึ้ง หวานหวาน มีทำหกหน่อยหนึ่งด้วยไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเช็ดเอา ก็อย่างที่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะนานแค่ไหนแต่นางก็ยังคงเหมือนเดิมนะ อืม เกาคางให้ด้วย อืม กินไปลูกกินไป ผ่านไปนานแค่ไหนแต่นิสัยน้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ขี้เล่น กวนบ้าง ร้องบ้าง เห่าบ้าง แล้วก็บางทีก็อาจจะมีกวนส้นทีนบ้าง <laughs> พูดได้ตามตรงว่ากวนมากๆนะครับ ขี้เล่นจนจนรู้สึกว่ามันกวนอ่ะ กลางคืนก็ชอบเห่าชอบเลี้ยง ชอบเรียก หืม แต่ตอนนี้ก็กินแต่น้ำผึ้งเนี่ย อุตส่าห์ราดน้ำผึ้งให้กิน ให้อะโวคาโดเนี่ย สุดท้ายกินแต่อะไร กินแต่น้ำผึ้งดู ดูครับ ไม่ต้องมองกล้องเลย มองทำไม กินไป แล้วดูกินแต่น้ำผึ้ง แต่ว่าไม่กินอะโวคาโด มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อย่าเลือกกินดิ กินอะโวด้วย อะโวแพงนะ แต่ก็อร่อย กิน อืม อ่ะ ลูบตัวไปก็ไม่กินสักทีอ่ะ หรือยังไง หรือไม่หิว หรือเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้ หรือตรงนั้นมันมีอะไร ก็ไม่มี <laughs> กูอะไรเนี่ย ถามจริง อ่ะ อ่ะ ลูบหัวไปกินไปลูก อ่ะ อ่ะ ดีดีดี อ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่กินเป็นเพื่อนด้วย อ่ะ เป็นเพื่อนด้วย อ่ะ ขนาดนี้แล้ว อ่ะ อืม อร่อย กินได้ อืม อร่อยไหมเราอ่ะ หืม อร่อยใช่ไหม โอ้ย กินใหญ่เลย แล้วดูหน้าเธอตอนกิน จะกินอะไรหนักขนาดนั้น หันหน้ามา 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 โอ้ย แล้วละไปกินนอกจานอีก งับ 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 กินหนักเลยเรา ฮะ ชีวิตมันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ มันถึงได้กินหนักขนาดนี้ หืม ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ทำอะไรอยู่นะเราอะฮะ อืม ทำอะไรอยู่ นี่ยัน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  ตามมันตามมันไปตามมันไป ตามมันไป อืมอืม ทำอะไรอยู่ เอ้า ทำไมไม่มาทางนี้บ้างอะ